คือข้าวเหนียวนะคะเพื่อนๆค่ะเหมือนข้าวเหนียวมูนนะ เขาใส่สีเหลืองนะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือมะพร้าวอ่อนนะคะ และนี่ก็เป็นถั่วนะคะเพื่อนๆและนี่ก็เป็น เหมือนปาท่องโก๋ทอดนะคะ และนี่ก็เป็นถั่วนะคะเพื่อนๆ ถั่วดินของเราบดนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงกันค่ะนี่ค่ะ ก็ใส่อันนี้นิดนึง นะคะ ก็ใส่ถั่ว แล้วเราก็ใส่ ปาท่องโก๋ทอด นะนี่ นะคะ สุดท้ายเราก็ใส่ มะพร้าวขูดนะคะเพื่อน นี่ค่ะ น้ำกระเทียมเจียวด้วยนะคะแต่เราไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆน่าทานมากๆเลยนะคะ ของหวานนะคะ ไปทานด้วยกันค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะมาชิมให้ดูนะคะเป็นแบบว่า ของว่างนะ นี่ข้าวเหนียวก็จะเป็น ไม่เชิงข้าวเหนียวมูนนะคะเพื่อนๆขานะคะ นี่มันปาท่องโก๋ อันนี้คือมะพร้าวขูด อันนี้คือถั่วนะคะเพื่อนๆถั่ว สีน้ำตาลนี่นะคะ เม็ดถั่วที่เป็นเม็ดถั่วเหลืองประมาณนี้นะแต่ว่ายังเป็นเม็ดอยู่ เขาเป็นนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วนี่ก็เป็น ถั่วบดนะคะ ถั่วบด ถั่วดินนะถั่วดินบดเมื่อกี้เป็นแบบถั่วเหลือง เอาไปนึ่ง จิ้มอย่างนี้มันนะ อันนี้ไม่มีน้ำตาลนะคะเพื่อนๆก็อร่อยดีเนาะเหมือนข้าวต้มบ้านเราอ่ะนี่ โอเคอยู่ค่ะกินเล่น เหมือนข้าวต้ม ที่โรยมะพร้าว ใครจะเอาน้ำตาลทรายมาโรยก็ได้นะเพื่อนๆนะเมื่อกี้ก็มี กระเทียมเจียวให้ด้วย ไม่ได้โรยนะคะเพื่อนๆไม่ได้เอามาโรย คงจะหอมนะ คลุกกระถั่ว ตามด้วยมะพร้าวขูด ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยค่ะเพื่อนๆ แปลกดีนะคะ ปาท่องโก๋ จอย อร่อย โอเคค่ะ ยังไงขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย